บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน ในหัวข้อเรื่อง การเรียนรู้อย่างชื่นบาน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โรมบทที่สิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พี่น้องทั้งหลาย โดยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณ ซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับ ในเมืองไมซอร์ประเทศอินเดีย ได้มีการนำเอาตู้รถไฟเก่ามาต่อกันแล้วก็สร้างเป็นโรงเรียน กลุ่มครูท้องถิ่นนะครับได้ร่วมกับบริษัท Southwestern Railway ซื้อตู้โดยสารรถไฟเก่ามาปรับปรุงใหม่นะครับ ตู้พวกนั้นเป็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่ ที่ใช้การไม่ได้จนกระทั่งมีการติดตั้งบันไดพัดลมไฟ แล้วก็โต๊ะ นะครับ คนงานได้ทำการทาสีแล้วก็วาดภาพให้สวยงามสดใส ลงบนผนังทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ตอนนี้มีนักเรียน หกสิบ คนเรียนหนังสือที่นั่นเพราะการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำตามคำสอนของเปาโลที่ว่า จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ นะครับเมื่อเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์แยกเราออกจากโลกและวิถีของโลก ความคิดและท่าทีของเรา ก็จะเริ่มเปลี่ยน เราจะรักกันมากขึ้นและมีความหวังมากขึ้น นะครับแล้วก็เปี่ยมด้วยสันติสุขภายใน คุณผู้ฟังครับ มีสิ่งอื่นเกิดขึ้นด้วยเช่นกันแม้กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆและมักจะมีการหยุด และเริ่มออกตัวบ่อยกว่าการนั่งรถไฟ แต่มันจะช่วยเราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงต้องการอะไรสำหรับชีวิตของเรา นะครับซึ่งจะพาไปถึงจุดที่เราทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าและการเรียนรู้จากน้ำพระทัยมักจะปรับเปลี่ยนเราให้เข้ากับพระลักษณะของพระเจ้าและพระราชกิจของพระองค์ในโลกนี้เสมอ คุณผู้ฟังครับโรงเรียนแห่งนั้น มีชื่อว่า นาลิกาลิซึ่งแปลว่าการเรียนรู้อย่างชื่นบาน คุณผู้ฟังครับฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าจะนำคุณไปสู่การเรียนรู้น้ำพระทัยของพระองค์อย่างชื่นบานอย่างไร คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญเพิ่มเติมดูนะครับว่า ความคิดด้านใดของคุณที่ต้องการฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้ามากที่สุด และคุณจะเต็มใจแค่ไหนที่จะลงมือทำ เมื่อคุณเข้าใจอย่างชัดเจนถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์ด้วยการเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าพระองค์ใหม่วันนี้ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อข้าพระองค์ยอมจำนนต่อพระองค์ ข้าพระองค์จึงขออธิษฐานและเชื่อวางใจในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ก็สามารถติดต่อไปยังทีมงานหรือว่าสำนักงานได้นะครับ ติดต่อไปยังทีมงานของเรา สำนักงาน นะครับตามที่อยู่ดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้า ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมนะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ให้พระองค์ทรงพอพระทัยหมดทั้งดวงใจนมัสการอย่าได้ทำตามคนในโลกนี้จงให้ชีวิตทำตามพระทัยเปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจและก้าวเดินไปตามพระประสงค์ ด้วยเหตุนี้ ด้วยเห็นแก่ความเมตตากรุณาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงขอและวิงวอน มอบถวายชีวิตแด่องค์พระคริสต์เป็นเครื่องบูชาถวาย จะได้รู้สิ่งดีที่พอพระทัยจะได้รู้สิ่งใดที่ดีที่สุด จะเชื่อฟัง และกระทำตามน้ำพระทัยคือมอบกายใจ ถวายเป็นเครื่องบูชา เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ให้พระองค์ทรงพอพระทัยหมดทั้งดวงใจนมัสการอย่าได้ทำตามคนในโลกนี้จงให้ชีวิตทำตามพระทัยเปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจและก้าวเดินไปตามพระประสงค์ ด้วยเหตุนี้ ด้วยเห็นแก่ความเมตตากรุณาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงขอและวิงวอน มอบถวายชีวิตแด่องค์พระคริสต์เป็นเครื่องบูชาถวาย จะได้รู้ สิ่งดีที่พอพระทัยจะได้รู้สิ่งใดที่ดีที่สุด จะเชื่อฟัง และกระ ทำตามน้ำพระทัยคือมอบกายใจ ถวายเป็นเครื่องบูชา เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ให้พระองค์ทรงพอพระทัยหมดทั้งดวงใจนมัสการอย่าได้ทำตามคนในโลกนี้จงให้ชีวิตทำตามพระทัยเปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจและก้าวเดินไปตามพระประสงค์ เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ให้พระองค์ทรงพอพระทัยหมดทั้งดวงใจนมัสการอย่าได้ทำตามคนในโลกนี้จงให้ชีวิตทำตามพระทัยเปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจและก้าวเดินไปตามพระประสงค์ เปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจถวายกายใจ เป็นเครื่องบูชา